วันนี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ก็ตบเท้าเข้ารายงานตัวเตรียมที่จะไปชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าวข่าวค่อนข้างที่จะเงียบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทีมชุดนี้หลายคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า เราไม่ได้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดในเต็มรุ่นของ ยู ยี่สิบสาม ไปนะครับตัวหลักๆจากชุดซีเกมหลายคนก็ไม่ได้ไป เนื่องด้วยปัญหาการบาดเจ็บด้วยสโมสรไม่ปล่อยนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นช่วงมันไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชทีมชาติไทยโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลและทีมงานเองเนี่ยก็ได้ไปหาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาเสริมนะครับบางคนอายุ ยี่สิบ บางคนอายุ ยี่สิบเอ็ด บางคนยังไม่เคยติดทีมชาติเลยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาเป็นการหาตัวผู้เล่นมาให้ได้ครบทีมที่จะไปแข่งขันก็แล้วกันนะฮะก็ต้องใช้คำพูดตรงๆแบบนี้เพราะว่าระบบของฟุตบอลไทยเรามันไม่ดีเราไม่ได้มีการวางแผนและเตรียมการให้มันสอดคล้องกันนะครับซีเกมชิงแชมป์เอเชียเรามีปัญหาในเรื่องนี้ก็ทำให้เกมชิงแชมป์เอเชียที่แทนที่จะเป็นชุดที่เราไปกันน่าจะแบบมีความหวังในการลุ้นมากที่สุดก็กลายเป็นเหมือนไปแข่งให้มันจบๆไปตามเนื้อผ้านะครับสภาพความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าโหดร้ายต่อจิตใจของแฟนบอลไทยพอสมควรนะครับอย่างที่เขาพูดกันเลยครับย้อนกลับไปดูเกมรอบคัดเลือกนะครับที่เราเป็นเจ้าภาพแล้วก็นัดสุดท้ายเราเจอกับมาเลเซียกว่าที่เราจะยิงชนะได้นาทีสุดท้ายนะครับช่วงทดเวลาช่วงที่เกมฝนตกหนักๆวันนั้นเนี่ยเราเฮกันทั้งประเทศที่เรายิงชนะและเราคว้าตั๋วไปรอบสุดท้ายแต่ปรากฏว่าชุดเต็มในวันนั้นชุดที่เรามุ่งมั่นกันในวันนั้นก็ไม่ได้ไปชิงแชมป์เอเชียนะครับนี่คือความไม่ได้เรื่องของระบบของฟุตบอลไทยใช้คำอย่างนี้เลยกันไม่รู้ใช้คำไหนก็ขออนุญาตใช้คำตรงๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ก็เลยเป็นชุดอย่างที่หลายคนทราบกันว่า ไม่เต็มรุ่นนะครับอย่างไรก็ดีครับก็วันนี้ทีมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันแล้วนะครับเก็บตัวกันอยู่ที่โรงแรมเดิมที่ตรงรังสิตปทุมธานีแล้วก็ซ้อมที่สนาม วาย เอช เอ ของ บี จี นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมได้ยินมาล่าสุดเนี่ยจากแผนตอนแรกที่ว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องสักหนึ่งเกมก็น่าจะไม่มีนะครับโดยทีมจะหยุดพักกันในช่วงปีใหม่ด้วยแล้วก็ไม่มีแผนอุ่นเครื่องอะไรแล้วก็วันที่สามจะเดินทางไปซาอุนะครับแล้วก็เตะเกมแรกวันที่แปดเจอออสเตรเลียนะครับชมการถ่ายทอดสดได้ทุกนัดนะครับที่ บี จี Sport นะครับแต่ว่าก็เผื่อใจไว้ด้วยก็แล้วกันกับทีมชุดนี้อย่างที่บอกนะครับมันดูแล้วมัน มันหงอยเหงาเหลือเกินมันเหมือนไม่มีความหวังเหลือเกินนะครับเรื่องของการเตรียมทีมก็มีปัญหานะครับเรื่องของการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็ไม่มีแผนที่มันจะเขาเรียกว่าติวเข้มในช่วงสุดท้ายให้มันไปได้ลุ้นเลยอ่ะเหมือนว่าไปแข่งให้จบๆไปจริงๆนี่คือภาพสะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องระบบที่มันผิดเพี้ยนจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับเมื่อทุกคนไปในฐานะทีมชาติไทยเราก็ต้องตามเชียร์กันเนาะเอาใจช่วยก็แล้วกันนะหวังว่าเราจะหักปากกาเซียนฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดแหละเนาะลุ้นกันตอนนั้นดีกว่านะครับเอาใจช่วยครับทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสาม